สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มหัวใจใน ไอ จี กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า เค เอ็ม social นะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ เว็บไซต์ เค เอ็ม social ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันนะคะ สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะคะ อย่าลืมติ๊กตรงฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ กดสมัครกันไปได้เลยนะคะ หรือว่าสมัครโดยผ่านลิงก์ Google ตรงนี้ก็ได้เลยนะคะ กดสมัครเชื่อมต่อโดยอัตโนมัติเลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไว้แล้ว เคยเข้าใช้งานกันไว้แล้ว สามารถกดเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ กดกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social แล้วนะคะ เป็นคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้มีอยู่ที่หมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มและหลากหลายบริการกันเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะขอเลือกเป็นบริการของ หัวใจนะคะ เพิ่มหัวใจเพิ่มถูกใจของ ไอ จี นะคะ เป็นบริการนี้นะคะ บริการนะคะมีอยู่หลากหลายบริการขอเลือกเป็นอันแรกนี้แล้วกันนะคะ เข้าไปที่ตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะก็คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการเป็นโพสต์นี้แล้วกันนะคะ กดคัดลอกกันมาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ การยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ในราคาขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ นะคะ ใส่ไปสัก ร้อย แปดสิบ นะคะ ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ ในราคาไม่ถึง หนึ่ง บาทนะคะ กดส่งได้เลยนะคะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ ก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถ มาขอความช่วยเหลือกันได้เลยนะคะ นำเลขออเดอร์ไปวางกันที่ ตั๋วกันได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ รอกันดำเนินการกันอยู่สักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็มีกันอยู่หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร TrueMoney Wallet คริปโตนะคะ สามารถสั่งจ่ายกันไปได้เลยนะคะ ไปดูบริการกันนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกบริการและทุกๆแพลตฟอร์มก็จะอยู่หน้านี้กันหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ และสามารถสร้างการสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันค่ะ แนะนำเพื่อนนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ติดต่อแอดมินตรงนี้หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ตรงนี้เลยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็กลับไปดูที่หน้า ไอ จี นะคะ ยอดหัวใจยอดถูกใจขึ้นหรือยังนะคะ ลองรีดูสักครั้งนะคะ ตอนนี้ยอดหัวใจยอดถูกใจก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ ขึ้นไวมากๆเลยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการก็สามารถคัดลอกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ